เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไม่ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นนิสสันนะครับนิสสัน ปี 2000 นะครับ กับราคาถูกๆ 29,000 บาทนั่นเองเครื่องเกียร์ดีบอดี้สวยเดิมๆบางๆไม่มีชนหนัก สีสันก็ยังสวยครับเงางามเล่มครบ เครื่องดีวิ่งทางไกลได้สบายครับ 29,000 บาทไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝน ของเครื่องสวยๆครับสวยๆถูกๆคันหน้าเดิมบางรูน็อตยังกลมไม่มีรอยชนหนัก คุ้มๆเลยนะครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานเบาะหนังแผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด รถขับได้ปกติเลยครับเติมน้ำมันเสร็จขับกลับได้เลยพร้อมใช้ได้เลย พิกัดดูรถอยู่สุขสวัสดิ์เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมจะนัดดูรถนัดทดลองขับ สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ